สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนคุณภาพ ดิฉันนางสาวณัฐวรรณเชียงศรี เป็นครูประจำชั้นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้จะพาทุกคนไปพบกับห้องเรียนคุณภาพของเราค่ะ
หน้าประตูก็จะเป็นรูปและสมาชิกภายในห้องเรียนนะคะ แล้วก็จะมีสถิติภายในห้องเรียนค่ะ รวมถึงบอกชั้นนะคะ แล้วก็ป้ายโควิด หรือสัญลักษณ์ต่างๆค่ะ ภายในห้องเรียนนะคะ จะจัดโต๊ะนักเรียนโดยแบบ Social Distancing นะคะ ก็คือจะมีกรอบฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ ของแต่ละคนค่ะ จากนั้นนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นกฎระเบียบนะคะ หรือมาตรการค่ะ ข้อตกลงภายในชั้นเรียนค่ะ นี่ก็จะเป็นข้อตกลงภายในชั้นเรียนของเรานะคะ ว่านักเรียนควรปฏิบัติอย่างไรค่ะ จากนั้นนะคะก็จะมีป้ายนะคะ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ค่ะ อยู่ด้านบนนะคะของฟิวเจอร์บอร์ดภายในห้องเรียนค่ะ มีวันเดือนปีนะคะ ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยค่ะ เพื่อเป็นสื่อความรู้ให้กับนักเรียนนะคะ รวมทั้งสื่อภาษาอังกฤษต่างๆค่ะ และมาตรการนะคะโควิดค่ะ ว่าควรปฏิบัติตนอย่างไรค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะป้ายภาษาอังกฤษผลไม้ต่างๆนะคะ รวมถึงสื่อวิชาภาษาไทยและตารางเรียนตารางสอนค่ะ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ นี่ก็จะเป็นสื่อผลงานนักเรียนต่างๆนะคะ มุมหนังสือ มุมส่งงานนะคะ ธุรการภายในชั้นเรียนนะคะ แผนการเรียนการสอนนะคะของนักเรียนค่ะ ก็จะเป็นตู้เก็บหนังสือให้ความรู้ นี่ก็จะเป็นนวัตกรรมภายในห้องเรียนของเรานะคะ คือการประดิษฐ์กระดาษสานั่นเองนะคะ จากผลงานของนักเรียนชั้นป.4 ค่ะ ก็จะเป็นเฟรมสำหรับประดิษฐ์กระดาษสา อันนี้ก็จะเป็นถอดบทเรียนนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ค่ะ การถอดบทเรียนก็จะมีทั้งของนักเรียนและก็ของคุณครูนั่นเองนะคะ สำหรับในการประดิษฐ์กระดาษสาค่ะ ก็จะมีสื่อต่างๆนะคะ วิชาสังคม แผนที่ประเทศไทย แผนที่โลกนะคะ ลักษณะทางภูมิอากาศต่างๆนะคะ นี่ก็จะเป็นมุมเกมหรรษานะคะ ของนักเรียน นี่ก็จะเป็นสื่อการเรียนการสอนนะคะ ของวิชาภาษาไทย คำพังเพยหรือว่าสุภาษิตนั่นเองค่ะ ห้องเรียนคุณภาพชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ